เกาะสมุยอยู่ในอ่าวไทยครับ มีฐานะเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่1 ใน 3ของเกาะเป็นที่ราบ ล้อมรอบด้วยภูเขา ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยวว่าเป็นเกาะสวรรค์ของใครๆหลายคน แต่เกาะสมุยก็มีชื่อในเรื่องของมะพร้าวคุณภาพเยี่ยมมาหลายสิบปีแล้วครับ คนสมุยเขาเล่าว่าสมัยก่อนนู้นถ้าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ลูกรักมักได้มรดกเป็นสวนมะพร้าว ลูกชังจะได้ที่ดินริมทะเล แม่ถ้าเป็นยุคนี้ใครที่มีที่ดินริมทะเลแล้วก็รวยสิครับ